สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pekky นางฟ้าหน้าเป๊ะกันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ Pekky อยู่ที่พม่าค่ะ Pekky จะพาทุกคนมาเที่ยวชเวดากองนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยก็นั่งแท็กซี่มาแล้วพอมาถึงก็จ่ายเงินซื้อตั๋วข้างล่างราคา 9 เหรียญนะคะสำหรับใครที่ใส่กางเกงขาสั้นก็จะต้องเสียอีก 5 เหรียญเพื่อซื้อสโลงที่นี่นะคะ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่มากับเพื่อนเนี่ยเพื่อนกี้ก็เสียตังค์ไปแล้วเรียบร้อย ซื้อสโลงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ ค่ะกี้มีไกด์ทัวร์ที่เป็นพม่ามาด้วยคนหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ เป็นไกด์ทัวร์พม่าของกี้ใส่สโลงนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่คือพี่เขาใส่กางเกงขาสั้นมาเขาก็เลยโดนเปลี่ยนสโลงแค่นั้นเอง ค่ะแล้วตอนนี้กี้นะคะ ก็ยืนอยู่ข้างหน้าเจดีย์ชเวดากองอันเลื่องลือชื่อ เนื่องจากว่ากี้อ่านประวัติในนี้มานะคะ เขาก็บอกว่า เจดีย์ชเวดากองเนี่ยเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตอนที่ท่านมาที่พม่าเนี่ยค่ะ แล้วก็มีพ่อค้าสองคนนำฮันนี่เค้กมาถวาย แล้วท่านก็ถอนพระเกศาเนี่ย8 เส้นให้กับพ่อค้า พ่อค้าก็เลยเอามาให้กับกษัตริย์ แล้วก็ใส่ไว้ในเจดีย์ชเวดากองที่อยู่บนยอดเนี่ยแหละค่ะ มาที่นี่จะสังเกตได้ว่าทุกคนก็จะต้องเดินเท้าเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นกี้ก็จะแนะนำให้มีถุงพลาสติกติดมาด้วย ใส่กระเป๋ามาแล้วก็ถอดรองเท้า แล้วก็ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็หิ้วไว้แบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราฝากรองเท้าไว้ข้างหน้าเนี่ย กลับมารองเท้าเราอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดอีกทีนะคะ ที่เราเห็นคนเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งก็จะมีชาวพม่าเดินเข้ามาหาเราแล้วก็มาบอกว่าแนะนำตัวว่าเขาเป็นไกด์ท่องเที่ยวสนใจไหมอะไรเงี้ยพูดคุยกับเราจะมีทั้งแบบที่มีบัตรแล้วก็ไม่มีบัตรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราให้เขานำเที่ยวเราก็ต้องเสียเงิน หรือมีคนมาบอกว่าเอ้ยถ่ายรูปให้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราให้เขาถ่ายรูปให้เนี่ยบางครั้งเขาก็จะพอถ่ายรูปเสร็จเขาก็จะคิดเงินอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ไว้ด้วยเนาะว่าเราจะต้องจ่ายตังค์นะเป็นมารยาท ค่ะและสำหรับทริปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบางกอกแอร์เวย์สนะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของกี้ค่ะที่มาบินนะคะ แล้วก็ได้มาเที่ยวด้วย แล้วก็ยังมีเงิน <laughs> per diem ให้มาจ่ายค่าตั๋วอีกด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะอ่ะเดี๋ยวกี้จะวิ่งไปหาทีมงานแล้วนะกี้มีทีมงานด้วย ขอบคุณน้องพีมที่ถ่ายรูปให้ตลอดทริป แล้วก็ขอบคุณพี่ FO นะคะ ที่มานุ่งสโลงทำตัวเป็นไกด์พม่าให้กี้ พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย